ในคืนหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆอยู่บ้านคนเดียวนะครับพร้อมกับฝนตกหนักด้วยแล้วมีเสียงเคาะประตูก๊อกก๊อกเพื่อนๆจะเปิดไหมครับ สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงหนังที่หลายคนแบบเหมือนมองข้ามนะครับนั่นก็คือเรื่อง Knock Knock ในปี 2015 นั่นเองเป็นผลงานของ Eli Roth นะครับผู้กำกับในตำนานแห่งวงการหนังสยองขวัญและก็ระทึกขวัญที่นำแสดงโดย Keanu Reeves นั่นเองในบทบาทที่อาจจะแตกต่างจากเรื่องผ่านๆมานั่นเองนะครับผมหนังเรื่องนี้ได้คะแนน IMDb แค่ 4.9 เต็ม 10 นะครับ แล้วก็ในมะเขือนะครับประมาณ 36-37% เท่านั้นจากนักวิจารณ์ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับ หนังเรื่องนี้ก็เป็นแบบ หนังที่มันไม่ได้สนใจตั้งแต่แรกนะครับ ที่เข้าใจถูกตั้งแต่แรกด้วย วันนี้ก็จะมาเจาะลึกว่าทำไมหนังเรื่องนี้มันถึงน่าสนใจมากกว่าที่เพื่อนๆจะคิดกัน และมันมีข้อความอะไรซ่อนอยู่บ้างในเรื่องนี้นะครับ แต่ในคลิปนี้ก็มีการสปอยของหนังด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนยังไม่อยากรู้เรื่องสปอยก็ข้ามคลิปนี้ไปได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆดูไปแล้วลองมาฟังเรื่องราวของ เรื่องนี้กัน แล้วก็เผื่อที่เพื่อนๆอาจจะคิดถึงแล้วก็อยากกลับไปดูนะครับ แต่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์หนังหรือว่าคอนเทนต์วันนี้มีอะไรในเรื่องอื่นๆกันก็ได้นะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวเริ่มต้นด้วยที่อีวานเวบเบอร์นะครับที่รับบทโดย Keanu Reeves สถาปนิกที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่น ภรรยาที่สวย ลูกน่ารัก และก็บ้านหรูในย่านชานเมืองที่ลอสแองเจลิส ทุกอย่างก็ดูสมบูรณ์แบบด้วย อีไลรอสใช้เวลาเกือบ 15 นาทีในการสร้างภาพของแบบชีวิตที่สมบูรณ์แบบนี้ เราได้เห็นอีวานได้เล่นกับครอบครัวนะครับ เห็นความรักที่มีต่อภรรยาคาเรนที่รับบทโดยอิกนาเซียนะครับ และก็ลูกทั้งสอง แต่แล้ววันหยุดสุดสัปดาห์ก็มาถึง คาเรนต้องพาลูกๆไปพักที่ชายหาด เพราะว่าลูกสาวมีการแข่งขันศิลปะ ส่วนอีวานก็ต้องอยู่ที่ทำงานที่บ้านนะครับ เพราะมี deadline โปรเจกต์ที่สำคัญ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างนั่นเอง ในคืนแรกนะครับ ที่อีวานอยู่คนเดียว ฝนตกหนักมาก เวลาประมาณตี 2นะครับ มีเสียงเคาะประตู ก๊อกก๊อก ตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่าอีไลรอสใช้ภาพและเสียงสร้างบรรยากาศที่ไม่ได้สบายใจตั้งแต่แรก ทั้งเสียงฝน เสียงฟ้าร้อง แสงไฟที่สลัวไปมา ทุกอย่างบอกว่า เอ้ย อย่าเปิดนะ แต่ก็อีกครับ ในเรื่องราวมันก็ต้องดำเนินไป คืออีวานก็ต้องเปิด เพราะว่าพระเอกเป็นคนดีใช่ไหมครับ ที่ประตูจะมีสองสาวยืนอยู่ก็คือเจเนซิสนะครับที่รับบทโดยลอเรนซ่านะครับ แล้วก็เบลนะที่รับบทโดยอามาเดออามาสนะครับ ที่ตอนนั้นยังไม่ได้ดังอย่างทุกวันนี้นะครับ พวกเธอก็บอกว่าหลงทางกำลังจะไปปาร์ตี้ที่บ้านเพื่อน แต่ โทรศัพท์เปียกไม่มีวิธีแบบติดต่อใครนะครับ อีวานนะครับพระเอกของเราซึ่งเป็นคนดีแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษก็เชิญแบบพวกเธอเข้ามาในบ้านนะครับผม ตอนแรกทุกอย่างก็ดูธรรมดา อีวานก็ให้พวกเธอเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ใช้โทรศัพท์เสนอจะที่จะเรียกแท็กซี่ให้ แต่แล้วพฤติกรรมของสองสาวก็เริ่มเปลี่ยนไป พวกเธอเริ่มจีบ เริ่มล่อลวง เริ่มสัมผัสเขานะครับ อีวานพยายามปฏิเสธ พยายามรักษาความเป็นสุภาพบุรุษที่มี เป็นสามีที่ดี แต่ในที่สุดนะครับ ก็ต้องยอมแพ้ต่อสัญชาตญาณ ฉากที่พวกเขาได้ร่วมรักกันนะครับ ก็ไม่ได้เป็นแค่ฉากเซ็กที่มันธรรมดา แต่มันคือการทดสอบศีลธรรมของอีวานนะครับ การทดสอบว่าเมื่อมีโอกาสที่ไม่มีใครรู้ แล้วก็เมื่อ ภรรยาไม่อยู่นะครับ จะทำยังไง และเขาก็เลือกผิดนะครับ เขาไม่ได้ทำให้อีวานเป็นผู้ชายที่แบบชั่วที่บังคับหรือใช้อำนาจ แต่ก็ไม่นะครับ อีวานได้ถูกล่อลวง ถูกจูงใจ แบบอย่างเต็มที่จนสุดท้ายก็ต้องยอมแพ้ นี่คือจุดหนังที่เหมือนกับหนังเริ่มตั้งคำถามที่ซับซ้อนว่าไอ้ความผิดมันอยู่ที่ใคร คนที่ล่อลวงหรือว่าคนที่ยอมแพ้นั่นเองนะครับ มาถึงในเช้าวันถัดไปนะครับ อีวานตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกผิด เขาอยากให้ทั้งสองสาวเนี่ยกลับไปได้แล้ว อยากให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่ภาวะปกติ แต่ว่าสองสาวไม่ไปนะครับ เจเนซิสและก็เบลก็เริ่มแสดงพฤติกรรมที่แปลกประหลาดอีก พวกเธอก็เริ่มทำอาหาร เปิดเพลงเสียงดัง ใช้ชีวิตในบ้านกับเขาราวกับเป็นบ้านตัวเอง และที่สำคัญ ทั้งสองสาวก็เริ่มคุกคาม อีวานพยายามเริ่มขับไล่นะครับ แต่พวกเธอก็ไม่ยอม เขาก็พยายามใช้เหตุผล พวกเธอก็เล่นแต่เกม เกมแห่งการควบคุมทางจิตใจนั่นเอง อีไลรอสใช้เทคนิคที่เรียกว่า psychological นะครับ gaslighting ทำให้พวกเธอแบบ ให้แบบอีวานสับสนว่าเฮ้ยใครเป็นผู้กระทำความผิดจริงๆนั่นเอง อย่างเช่นเหมือนกับพวกเธออ้างว่าอีวานบังคับพวกเธอนะครับ หรือไม่ก็พวกเธอบอกว่าเบลอายุแค่ 15 ปีเองเท่านั้น ซึ่งไม่จริงนะครับ แต่ทำให้อีวานกลัว พวกเธอก็ขู่ว่าจะแจ้งตำรวจแล้วก็จะทำลายชีวิต อีกหนึ่งฉากที่สะเทือนใจก็คือพวกเธอบังคับให้อีวานขุดหลุมในสวนหน้าบ้าน โดยที่ไม่รู้ว่า หลุมนั้นนะคืออีวานไม่รู้ไงว่าเขาจะให้ขุดไปทำอะไร ก็คือแบบก็ได้ขุดไปขุดไป แล้วก็ความกลัวอีกเหมือนกันนะครับ ความไม่แน่นอน การสูญเสียการควบคุม นี่ก็คือหัวใจของ psychological thriller ที่แท้จริงด้วย แล้วก็พวกเธอนะครับ ก็เริ่มทำลายบ้าน ทำลายงานศิลปะของเขา ทำลายรูปถ่ายครอบครัว ทำลายทุกอย่างที่ อีวานภูมิใจ ทุกอย่างที่เขารัก อีวานพยายามหนี พยายามต่อสู้ แต่พวกเธอก็พร้อมเสนอ พวกเธอก็จงใจเหมือนกับมีแผน ตรงนี้ก็ทำให้อีไลรอสนะครับ เริ่มเปิดเผยความจริงที่น่าสยดสยองนั่นเองนะครับ ก็คือ นี้มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เป็นบังเอิญนะครับ แต่มันคือแผนการนั่นเอง เจเนซิสและเบลทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว พวกเธอจะหาเป้าหมาย หาผู้ชายที่แต่งงานแล้ว มีครอบครัว มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็ทำลายมัน เพราะอะไรนะครับ หนังคือคำถามที่แบบไอเนี้ยคือคำถามที่หนังตั้งขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้ตอบแบบชัดเจนด้วย บางคนอาจจะมองว่าเธอเป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรมที่บิดเบี้ยว หรือว่าแบบพวกเธอคิดว่าผู้ชายที่โกงภรรยาสมควรที่ได้รับการลงโทษแล้วนะครับ บางคนก็มองว่าพวกเธอเป็นเหยื่อในอดีต อาจจะเคยถูกทำร้ายมาก่อน แล้วก็ กำลังจะล้างแค้นนั่นเอง หรือว่า บางคนก็จะมองว่าเป็น เหมือนกับเป็นที่ชอบแบบสนุกกับการทรมานคนนะครับ และก็นี่คือแบบ อีกหนึ่งจุดเด่นของหนังเรื่องนี้คือมันไม่ได้ให้คำตอบ ไม่ได้ให้คำตอบให้เราแบบอย่างตรงไปตรงมา แต่ว่าทำให้เรา ตีความเอง แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับ คือพอคำตอบให้เราคิดเองหรือว่าคลุมเครือบางคนก็อาจจะไม่ชอบ หรือบางคนอาจจะชอบแบบคำตอบที่มันชัดเจนเหมือนถ้าส่วนตัวผมจะชอบแบบอะไรที่มัน ชัดเจนไปเลยว่าเขาต้องการสื่ออะไร มากกว่าที่แบบไอ้คลุมเครือหรือว่าคิดไปเองนะครับ แล้วมาถึงช่วงองค์สุดท้ายของหนังนะครับ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจจะเกลียดหนังเรื่องนี้ แต่ผมก็เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่EliRothเหมือนกับตั้งใจทำ อีวานถูกมัดไว้ที่เก้าอี้ บาดเจ็บหมดหนทางต่อสู้นะครับ เจเนซิสและก็เบลแต่งตัวเป็นนักเรียนมัธยม และพวกเธอก็บันทึกวิดีโอไว้ ในวิดีโอนั้นอีวานสารภาพว่าเขาได้ล่วงละเมิดเด็กอายุต่ำกว่ากฎหมายนะครับ แม้มันก็ไม่ใช่ เรื่องจริงนะครับ พวกเธอบังคับให้เขาพูดต่อหน้ากล้องทำให้ดูเหมือนว่า อีวานเป็นอาชญากร ฉากนี้ไม่สบายใจมากนะ เพราะเราจะได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งถูกทำลายอย่างสมบูรณ์แบบ แม้เขาจะทำ ผิดเหมือนนอกใจภรรยา แต่ว่าการที่ลงโทษเขานั้นก็ได้รับเหมือนกับเกินเหตุไปมาก ทั้งที่จริงๆแล้วถ้า เขาสองสาวไม่ได้ยั่วจน เวอร์เวอร์วังจนให้เขาหลุด สัญชาตญาณก็เหตุการณ์นี้อาจจะไม่เกิดนะครับด้วย ในโลกของโซเชียลมีเดียนะครับ ความผิดเล็กๆก็สามารถถูกขยายให้เป็นความผิดที่ใหญ่โตได้ วิดีโอที่ถูกตัดต่อนะ ข้อความที่ถูกบิดเบือน สามารถทำลายชีวิตคนได้เหมือนกันนะครับ เจเนซิสและก็เบลก็ไม่ได้แค่ทำร้ายอีวานทางกายนะครับ พวกเธอก็ทำลายทั้งชื่อเสียง ความน่าเชื่อถือ ทำลายทุกอย่างที่อีวานสร้างมาเลย แล้วก็มีอีกฉากหนึ่งเป็นฉากที่คล้ายๆเหมือนเป็นมีมของหนังเรื่องนี้คืออีวานตะโกนร้อง It was free pizza นะครับ ฉากนี้ถูกล้อเลียนมากนะครับ คนดูล้อเลียนการแสดงของคีนูรีฟว่ามันเกินจริง หรือมันก็ โอเวอร์เกินไปนะครับ แต่ก็อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ อีวานมันไม่ได้แค่ร้องไห้เพราะเขาถูกทำร้ายนะครับ เขาเหมือนกับร้องไห้เพราะเขาเข้าใจแล้วว่าชีวิตมันจบไปแล้ว ไม่ว่าเขาจะอธิบายยังไง ไม่ว่าจะเหมือนกับพูดความจริงยังไง ก็ไม่มีใครเชื่อเขาแล้วนะครับ วิดีโอจะถูกอัปโหลดนะครับ ครอบครัวจะได้เห็น เพื่อนจะได้ถูกเห็น ลูกก็จะเห็น และทุกคนก็จะตัดสินใจ เหมือนตัดสินเขาเองนะครับ นี่คือเป็นเหมือนกับเป็นความสยองขวัญที่แท้จริงนะครับ ไม่ใช่ผี ไม่ใช่ฆาตกร แต่เป็นการถูกตัดสินโดยสังคมโดยไม่มีโอกาสแก้ตัวหรือว่าแก้ต่างเลย ในตอนจบนะครับ เจเนซิสและก็เบลขุดหลุมที่พวกเธอสั่งให้อีวานขุดนะครับ พวกเธอฝังรูปปั้นที่พวกเธอทำจากผลงานของศิลปะของอีวานนะครับ พวกเธอก็ทำลายลงไป พวกเธอก็ถ่ายรูปคู่กับรูปปั้นแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับอีวานนะครับ เหมือนกับว่านี่คือเหมือนกับสิ่งที่พวกเธอ ทำมาอะไรเงี้ย แล้วก็พวกเธอก็ได้ออกจากบ้านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อีวานรอดนะครับ แต่ว่าทางร่างกายและก็ชีวิตของอีวานก็ได้ถูกทำลายไปแล้ว ครอบครัวกลับมาเจอบ้านที่ถูกทำลาย เจออีวานที่บาดเจ็บ และเรื่องนี้พวกเธอก็จะได้เห็น วิดีโอ หนังก็จบแบบนี้ไม่ได้เป็นแบบ happy ending ไม่มีความยุติธรรม มีแต่ความเศร้า แล้วก็มีคำถามที่ไม่มีคำตอบ ใครถูกใครผิดใครเป็นเหยื่อหรือว่าใคร เป็นผู้ถูกกระทำนะครับ ก็EliRothปล่อยให้เราตัดสินใจกันเองนะครับผม มาถึงในช่วงวิเคราะห์หนังกันสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้อาจจะผิดพลาดยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆแย้งกันได้นะครับ ผมนี่ผมก็หามาอีกทีนึง อันดับแรกนะครับ บ้านนะครับ บ้านของอีวานมันไม่ใช่เป็นแค่ตึก แต่มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของอัตลักษณ์ของอีวานเอง ความสำเร็จของเขาครอบครัวของเขาเมื่อเจเนซิสและก็เบลเข้ามาทำลายบ้าน พวกเธอก็ไม่ได้แค่ทำลายอย่างเดียว ยังทำลายตัวตนของอีวานด้วย ฝนนะครับ ฝนในหนังก็ไม่ใช่เป็นแค่เหมือนกับฝนที่สื่อแบบ เหตุการณ์อย่างเดียวนะครับ มันเป็นสัญลักษณ์ของการชำระล้าง แต่เป็นการชำระล้างที่บิดเบี้ยว ในเทพนิยายหรือว่าศาสนาฝนชำระล้างบาป แต่ในนี้อาจจะเป็นฝนที่นำมาซึ่งความวุ่นวายและก็หายนะด้วยนะครับ สองสาวนะครับ เจเนซิสและเบลก็ไม่ใช่เป็นแค่ตัวละครเหมือนกับ พวกเธอก็เป็นสัญลักษณ์ที่มันซับซ้อน ชื่อเจเนซิสนะครับ แปลว่าการเริ่มต้น การเริ่มต้นของฝันร้าย การเริ่มต้นของบทลงโทษ บางคนวิเคราะห์ว่าเธอเป็นสัญลักษณ์ของ femme fatale นะครับในยุคโซเชียลมีเดีย ผู้หญิงที่ใช้เพศสภาพและก็เทคโนโลยีเป็นอาวุธ แต่ว่าบางคนก็มองว่าเป็นเครื่องมือแห่งการวิพากษ์วิจารณ์ rape culture และก็ victim blaming สังคมมักโทษผู้หญิงที่ถูกล่วงละเมิดว่าแต่งตัวเร้าใจ ไปอยู่ผิดที่ผิดเวลา แต่ในหนังนี้สถานการณ์ถูกพลิกกลับนั่นเอง การแสดงของคีนูรีฟนะครับ หลายคนอาจจะวิจารณ์ว่าคีนูรีฟแสดงเกินจริง แต่ก็ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจอย่างนั้นก็ได้นะครับผม EliRoth ต้องการให้เห็นผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนถูกผลักจาก แบบจุดสูงสุดนะครับ ของความเครียดความกลัวแล้วก็ความสิ้นหวัง การแสดงแบบโอเวอร์นะครับทำให้เหมือนกับเราไม่สบายใจนะครับ แต่ก็รู้สึกถึงความวุ่นวาย ในจิตใจของอีวานได้เหมือนกัน สุดท้ายเหมือนความคลุมเครือทางศีลธรรมนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งคิดว่าหนังอาจจะสื่อนะครับ มันไม่มีฝ่ายดีแล้วก็ฝ่ายชั่วที่มันชัดเจนนะครับ อีวานทำผิดนอกใจภรรยาก็จริง แต่ว่าเขาโดนสมควรโดนขนาดนี้หรือเปล่า เจเนซิสและก็เบลถูกทำร้าย พวกเธอเป็นนักล่าที่โหดเหี้ยมเหรอ เหมือนกับ จริงๆ เรื่องราวครั้งนี้ อีวานอยู่เฉยๆก็ได้นะ จริงๆเขาก็ช่วย ตามแท็กซี่ด้วยแต่ว่าสองสาวก็ไม่ยอมก็พยายามโยโย่จนเกิดปัญหาขึ้นมานะครับผม แล้วก็หนังนี้ก็ยังมีคำถามอีกอย่างเช่นแบบความยุติธรรมในเรื่องนี้มันคืออะไรการลงโทษที่เหมาะสมคืออะไร เราจะตัดสินคนอื่นได้อย่างไรเมื่อเรารู้ความจริงแบบไม่ได้รู้ความจริงทั้งหมดนะครับผม และในยุคโซเชียลมีเดียนะครับที่ทุกคนสามารถเป็นทั้งผู้พิพากษาแล้วก็เพชฌฆาตได้คำถามเหล่านี้มันสำคัญมากเหมือนกันนะครับผม มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้กันสักเล็กน้อยนะครับก็ถึงแม้หนัง Knock Knock จะเป็นหนังที่ถูกมองข้ามแต่ก็แอบน่าสนใจเหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่เป็นแค่หนังสยองขวัญธรรมดานะครับมันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์สังคมเกี่ยวกับความภักดีความยุติธรรมและก็อำนาจของข้อมูลในยุคดิจิทัลนั่นเอง อีไล รอธท้าทายผู้ชมด้วยการไม่ให้คำตอบเหมือนโดยตรงนะครับให้เราไปคิดเองตีความเองและเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่ไม่สบายใจ การแสดงของคีนูรีฟแม้ถูกเหมือนวิจารณ์นะครับแต่มันก็อาจจะแตกต่างจากบทอื่นที่เขาเคยรับมาเหมือนกันนะครับ หนังก็ตั้งคำถามเกี่ยวข้องกับในปัจจุบันนะครับเหมือน cancel culture หรือไม่ก็เกี่ยวอะไรกับโซเชียลมีเดียเหมือนกันกับการตัดสินใจคนอื่นโดยที่ไม่ได้รู้ความจริงทั้งหมดนั่นเอง สุดท้ายนะครับมันก็ทำให้เราแบบ ตระหนักนะครับว่าทุกการกระทำมีผลที่ตามมาและก็บางครั้งผลที่ตามมานั้นอาจจะร้ายแรงกว่าที่เราคิดนะครับ นี่คือหนังนี่คือแบบเหตุผลที่แม้อาจจะคะแนนจะไม่สูงนะครับแต่หนังก็ คู่ควร เหมือนกับแก่การพูดถึงเหมือนกันคู่ควรแต่การวิเคราะห์หรือว่าคู่ควรแก่การดูอีกครั้งด้วยมุมมองใหม่ๆนะครับผม ก่อนจบเรามาดูเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าครับหนังเรื่องนี้รีเมคมาจากหนังชิลีในปี 1977 นะครับในชื่อว่า Dead Game นะครับแต่อีไล รอธดัดแปลงเนื้อหาให้เข้ากับยุคโซเชียลมีเดียนั่นเอง ลอเรนซ่านะครับที่รับบทโดยเจเนซิสจริงๆแล้วเป็นภรรยาของอีไล รอธในตอนถ่ายหนังนะครับแต่ต่อมาก็หย่าร้างในปี 2018 อานาเดออามาสนะครับที่รับบทโดยเบลตอนนั้นเป็นดาราที่เพิ่งมาจากคิวบายังไม่ได้ดังเหมือนในทุกวันนี้นั่นเอง คีนูรีฟนะครับยอมรับว่าบทนี้เป็นอีกหนึ่งในบทบาทที่ท้าทายที่สุดในอาชีพของเขาเพราะว่าต้องแสดงอารมณ์ที่รุนแรงที่ว่าไม่ค่อยได้เห็นในหนังอื่นๆนั่นเองบ้านที่ใช้ถ่ายทำเป็นบ้านจริงในพื้นที่ที่ชานเมืองในลอสแองเจลิสแต่ทีมงานต้องทำความสะอาดกันหลายวันหลังจากถ่ายทำจบเพราะมีฉากทำลายบ้านเยอะมาก ฉากฟรีพิซซ่านะครับที่กลายเป็นมีมนั้นคือคีนูรีฟ improvise มาบางส่วนนะครับและอีไล รอธตัดสินใจเก็บ take นั้นเอาไว้แม้มันจะดูโอเวอร์ แล้วก็ยังมีหนังเรื่องนี้นะครับก็ยังมีได้ฉายที่ Sundance Film Festival ในปี 2015 และก็ได้ปฏิกิริยาตอบรับแบ่งขั้วมากนะครับคนนึงรักมากคนนึงเกลียดมากไม่มีกลางๆเลย อีไล รอธบอกว่าเขาต้องการให้หนังเรื่องนี้เป็นการเล่าเรื่องด้วยนะครับสำหรับผู้ชายที่คิดจะโกงภรรยาโดยเฉพาะในยุคที่มีเทคโนโลยีและก็โซเชียลมีเดียนั่นเอง แม้หนังเรื่องนี้จะมีคะแนนต่ำนะครับแต่ก็กลายเป็นหนัง cult classic ที่มีการพูดถึงด้วยกับในหนังเรื่องนี้นะครับที่เป็นพูดถึงมากมากอะไรเงี้ยนะครับผมก็ถ้าเพื่อน ยังไม่ได้ดูก็ลองหาดูกันได้นะครับ นี่ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของเรื่อง Knock Knock นะครับที่ได้ฉายวันที่ 9 เดือนตุลาคมในปี 2015 เป็นวันแรกนั่นเองนะครับมีเพื่อนๆได้ดูหนังเรื่องนี้กันหรือยังแล้วก็ถ้ายังไม่ดูทีฟังมาถึงตรงนี้มันเหมือนสปอยไปแล้วหรือเปล่าเพื่อนๆหรือว่าถ้าเพื่อนที่ดูแล้วแล้วฟังถึงตรงนี้มีตรงไหนข้อมูลตรงไหนที่ผมผิดพลาดยังไงก็เพื่อนๆสามารถติชมแนะนำกันได้นะครับผมข้อมูลทุกอย่างหามาจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็ถ้ามีการออกเสียงผิดพลาดประการใดข้อมูลตรงไหนตกหล่นก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แนววันนี้มีอะไรวันนี้ในอดีตไม่ว่าเป็นเรื่องหนังนะครับเรื่องฆาตกรต่อเนื่องเรื่องการ์ตูนเรื่องเพลงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับไม่แน่ว่าเรื่องราวพรุ่งนี้หรือวันอื่นๆอาจจะเป็นเรื่องราวที่เพื่อนคิดถึงเพื่อนลืมไปแล้วหรือเป็นเรื่องราวที่เพื่อนสนใจก็ได้นะครับผมขอบคุณที่รับชมกันนะครับสวัสดีครับ